สวัสดีครับ วันนี้ทีม CQ14 นะครับจะทำการเปิดห้องเรียน ในวันที่ 11 มีนาคม 2564 ครูต้นแบบคือครูภาระวี จิตรไธสงนะครับทำการสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนา 6 โดยมีครูผู้ร่วมสังเกตนะครับ ประกอบไปด้วยครูสุพรรษาศรีโสดา ครูสุริยาราชพล และครูสรัญญานาคาเรืองฤทธิ์ครูผู้เชี่ยวชาญนะครับลำดับต่อไปขอเชิญครูต้นแบบนะครับ ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการเปิดห้องเรียนในวงรอบที่ 6 ครับผม
ในวงรอบที่ 6 นี้นะคะ จะสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนา 6 ค่ะ สอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4 ค่ะ ในเรื่องหลักธรรมทางศาสนากับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ โดยใช้วิธีรูปแบบการสอนนะคะเลย การเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอนหรือ การสอน 5E นะคะ ขั้นที่1นะคะสร้างความสนใจนะคะโดยครูเนี่ยนำภาพกิจกรรมที่ผู้นับถือศาสนาต่างกันเนี่ยมาทำประโยชน์ร่วมกันนะคะร่วมกันทำประโยชน์เช่นการ ช่วยผู้ประสบภัยหรือช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้นะคะช่วยผู้ที่บาดเจ็บนะคะการให้ทุนการศึกษาแก่เด็กเนี่ยนะคะแล้วก็นำภาพเนี่ยมาให้นักเรียนวิเคราะห์ก่อนเรียนนะคะ ขั้นที่2นะคะข้อที่2คือครูนำข่าวเกี่ยวกับการร่วมมือระหว่างประเทศนะคะในการพัฒนาสังคมในด้านต่างๆให้นักเรียนได้ร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมกันค่ะ ขั้นที่2ค่ะขั้นสำรวจและค้นหานะคะคือครูเนี่ยแบ่งกลุ่มนักเรียนนะคะออกเป็นกลุ่มละ5คนนะคะคละความสามารถค่ะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยศึกษาหาความรู้นะคะเกี่ยวกับหลักธรรมทางศาสนากับการพัฒนาและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมี นักเรียนเนี่ยช่วยกันสืบค้นหาข้อมูลจากหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตหรือใบความรู้นะคะแล้วก็บันทึก การบันทึกความรู้ลงในเป็นรูปแบบแผนผังความคิดค่ะ ขั้นที่3นะคะอธิบายแล้วก็ลงข้อสรุปนะคะนักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอผลการศึกษานะคะแล้วก็นำมาเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยร่วมกันแสดงความคิดเห็นค่ะ ขั้นที่4การขยายความรู้นะคะครูนะคะนำอธิบายแล้วก็สรุปความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมทางศาสนากับการพัฒนาและการอยู่ร่วมกันนะคะอย่างสันติสุขนะคะแล้วก็ให้ความแง่คิดรูปแบบต่างๆแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยแสดงความคิดเห็นร่วมกันในห้องเรียนนะคะแล้วขั้นที่5คือการประเมินผลค่ะแล้วก็วิเคราะห์ค่ะ
ขอเชิญ ครูผู้เชี่ยวชาญนะครับ กล่าวให้คำแนะนำสำหรับการเปิดห้องเรียนของคุณครูต้นแบบในรายวิชาพระพุทธศาสนา 6 ครับผม
ค่ะการเปิดห้องเรียน ในวงรอบที่ 6 ของคุณครูภารวี จิตรไธสงนะคะในรายวิชาพระพุทธศาสนา 6 นะคะคุณครูจะสอนในเรื่องหลักธรรมทางศาสนากับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะ โดยคุณครูภารวีนั้นจะใช้กิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ 5E หรือการเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้นะคะมีกระบวนการทั้งสิ้น 5 ขั้นตอนนะคะก็หวังว่านักเรียนนะคะจะได้รับ ความรู้แล้วก็กิจกรรมจาก การเรียนรู้แบบ 5E ของคุณครูภาระวีนะคะขอบคุณค่ะ
สำหรับการเปิดห้องเรียนนะครับในวงรอบที่ 6 นี้เราจะพบกันที่ห้อง 426 นะครับ เวลา 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 50 นาทีครับผม ขอบคุณครับ